สำหรับพ่อใหญ่โทนี่นะครับก็เดินทางเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามนะเออว่าอาการของพ่อใหญ่เนี่ยทำไมหายดีดีวันดีคืนก็คือใจมันดันแรงเธอแล้ววันนี้เนี่ยก็มีสสเอยรัฐมนตรีเอยอ่ะไป หาคุณทักษิณที่พรรคคือปกติเนี่ยทุกวันอังคารเขามีประชุมกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นนัดพิเศษแมตช์พิเศษนะคุณทักษิณเข้าไปแต่ก็ต้องไปดูอยู่แหละว่าอ่ะนักลงนักร้องครอบงงพงครอบงำพรรคมันต้องมาอยู่แล้วเธอ เขาต้องเขียนอยู่แล้วว่าคุณทักษิณครอบงำพรรค คือมันจะต้องมีซีนพ่อใหญ่เนี่ยออกไมค์ประกาศ say hello say welcome อะไรต่างๆเนะกับสส เออมันก็ต้องมีซีนนั้นอยู่แล้วแต่ก็ณถึงขั้นนี้แล้ว ก็ตามนั้นนะ อาการป่วยก็ไม่มีแล้วถ้าจะเจอเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยก็เจอได้ตามร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวละเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะไม่มีแล้วที่แขนพ่อใหญ่ที่แขนพ่อใหญ่หาได้อย่างเดียวเลยคือปาเต้ฟิลิป ปาเต้ฟิลิปเลยละแปดสิบเก้าสิบล้านอันนั้นน่าได้อยู่แต่ว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยต้องไปหาตามร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีนะจ๊ะอืม เดี๋ยวลองดูว่าจะมีกี่สำนวนพรุ่งนี้จะมีกี่คำร้องร้องยุบพรรคนะครอบงำพรรคร้องจริยธรรมสส ร้องอะไรอย่างนี้ต่างๆมีแน่นอน ไม่ต้องกลัวมาตามนัดเลยรายการสมัยโบราณไงชื่อมาตามนัด ก็เดี๋ยวมาเลยนะนักร้องต่างๆเขาก็ต้องมาอยู่แล้ว ตามตามเรื่องตามราวปกติต้องมีนะแต่ก็ต้องดูว่าจะเรื่องเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมอ่าน แต่นี่อ่านล่วงหน้าไว้แล้วไงว่ามีแน่นอน นะ